สวัสดีคุณผฟังทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับคู่มือสะกดใจคนใน EP ีที่22ใน EP ีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเคล็ดลับการเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขันกลวิธีในการเอาชนะใครก็ตามในทุกๆเรื่องนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดติดตามและรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆใ,ในช่องอ่านหนังสือด้วยนะครับ มาถึงในส่วนที่4นะครับ EP ของเราเดินทางมาถึงส่วนที่4แล้วทําอย่างไรจึงจะเป็นผู้ชนะในทุกวิธีการแข่งขันเอาชนะผู้อื่นในการสมัครงานการนัดออกเดทหรือการเล่นเกมนะครับมีเรื่องขำขันเกี่ยวกับชายสองคนที่ออกไปตั้งแคมป์อยู่กลางป่าครับผมเมื่อชายคนหนึ่งเหลือไปเห็นสิ่งโตที่ดุร้ายเขาก้มตัวลงไปหยิบรองเท้าสําหรับวิ่งจากทุงนทนของเขาและเริ่มถอดรองเท้าบูทสาหรับปีนเขาของเขาออก นั้นนายกำลังจะทำอะไรนะเพื่อนของเขาร้องถามถ้าไม่ทำอย่างนี้นายคงจะไม่มีทางวิ่งชนะเจ้าถึงโตได้หรอกเนี่ยใช่อีกคนหนึ่งก็เลยตอบเพื่อนของเขาด้วยอาการที่สงบนิ่งว่าไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องวิ่งเร็วกว่าสิงโตสักหน่อยฉันเพียงแค่ต้องวิ่งชนะนายให้ได้เท่านั้นเองนะ <c oughs> นงครับผมนะครับแม้ว่าคุณอยู่กับคนที่นิสัยดีและซื่อสัตย์แต่ก็ มีบางครั้งที่คุณจําเป็นจะต้องเอาชนะเขากลวิธีทางจิตวิทยาในส่วนที่สีนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณควรทําอย่างไรเพื่อเป็นผู้ชนะในทุกการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือทางปัญญาก็ตามอ่านดีอ่านจังอ่านให้ฟังเพลินๆสนใจสนับสนุนรายการเบอร์โทรอยู่ดีสคริปชั่นด้านล่างนะเจนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสงครามทางความคิดหรือสงครามที่ต้องแลกเปลี่ยนกันด้วยเลือดเนื้อก็ตามแผนกลยุทธ์ที่ใช้นั้นเกือบจะเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่าการต่อสู้จะต้องเริ่มต้นขึ้นภายในจิตใจก่อนณนะที่นั่นเองที่คุณจะชนะหรือแพ้จากนั้นผลลัพธ์จึงจะปรากฏให้เห็นในโลกแห่งความจริงไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเทนนิสการแข่งขันสะกดคำหรือชายหนุ่มสองคนที่กำลังแข่งขันกันเพื่อเอาชนะใจหญิงสาว การแข่งขันก็คือการแข่งขันคุณต้องโจมตีที่จิตใจของคู่ต่อสู้ของคุณแล้วคุณจะทำให้เขาต้องต่อสู้กับตัวเองจากนั้นเขาจะล้มลงต่อหน้าคุณโดยที่คุณไม่ต้องแตะต้องตัวเขาเลยคุณไม่จะเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดหรือฉลาดที่สุดในการเป็นผู้ชนะคุณเพียงต้องทำในสิ่งที่สมควรทำเท่านั้นเอง ไม่ว่ามันจะเป็นการต่อสู้ทางด้านร่างกายหรือการแข่งขันทางด้านความคิดผู้ที่มีการเตรียมพร้อมทางความคิดและมีแผนกลยุทธ์ทางจิตวิทยาเท่านั้นที่จะเอาชนะได้ครั้งแล้วครั้งเล่าในขณะที่สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดว่ากลวิธีใดบ้างที่เหมาะสมการผสมผสานกลยุทธ์เหล่านี้เข้าด้วยกันจะทำให้คุณเป็นฝ่ายได้เปรียบได้อย่างเหนือเชื่อแผนกลยุทธ์ในการทำสงครามที่จะประสบความสำเร็จ แบ่งเป็น2ส,ส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่1ตัวคุณส่วนที่2ก็คือการต่อสู้มาดูในส่วนแรกกันครับตัวคุณนะครับเคล็ดลับในการเป็นนักรบทางจิตวิทยาที่สมบูรณ์แบบข้อ1นึ่งนะครับ1.1เขาบอกว่าสร้างเครื่องกระตุ้นให้นึกถึงความสําเร็จการสร้างเครื่องกระตุ้นเตือนมักเป็นวิธีที่ถูกนํามาใช้บ่อยๆในทางสะกดจิตเพื่อเชื่อมโยงเหตุการณ์หรือความรู้สึกนึกคิด ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าหากันเราจะทบทวนกันอีกครั้งเครื่องกระตุ้นเตือนคือความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างความรู้สึกหรือสภาวะทางอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ากับสิ่งเล้าที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงชื่อรสชาติอื่นๆนะครับเราสามารถมองเห็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ถูกวางเงื่อนไขาจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราได้เช่น กลิ่นของวอสกาอาจทำให้คุณรู้สึกผะอ,อืดผะอมได้เพราะคุณเคยมีประสบการณ์อันเลวร้ายกับมันเมื่อหลายปีที่แล้วหรือเมื่อใดที่คุณได้ยินเสียงเพลงเพลงหนึ่งดังขึ้นมาจากพิทยุคุณจะนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่คุณไม่เคยนึกถึงมาก่อนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนคุณจะสามารถปลูกฝังพฤติกรรมบางอย่างเข้าไปได้ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับที่นักสะกดจิตบนเวทีแสดงสามารถตีดนิ้วทําให้คนคนหนึ่งนอนหลับไปได้คุณสามารถใช้เทคนิคการสร้างเครื่องกระตุ้นเตือนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทําบางสิ่งบางอย่างของคุณได้สมมุติว่าคุณจะแข่งขันเทนนิสทุกครั้งที่คุณตีได้อย่างยอดเยี่ยมให้คุณพูดย้ำเตือนตัวเองด้วยข้อความสั้นๆ หรือใช้มือแสดงท่าทางบางอย่างซึ่งจะกลายเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้นึกถึงการตีที่ยอดเยี่ยมหลังจากนั้นเมื่อใดที่คุณต้องการจะตีให้ได้ดีเหมือนช่วงสุดยอดนั้นคุณก็แค่พูดย้ำข้อความนั้นหรือทำท่าทางนั้นกับตัวคุณเองแล้วมันจะไปกระตุ้นเตือนสมองของคุณให้กลับสู่จุดที่คุณตีได้ดีที่สุดวิธีการนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะครับ หากนำไปใช้ถูกต้องก็จะช่วยให้คุณมีสภาวะจิตใจและผลงานที่ดีที่สุดดังนั้นเมื่อใ่ที่คุณสามารถทำได้เข้าท่าและดีที่สุดให้คุณสร้างเครื่องกระตุ้นเตือนเอาไว้แล้วปล่อยมันออกมาทุกครั้งที่คุณต้องการมีผลงานในระดับที่ดีที่สุดนะครับบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเรื่องอะไรนะเครื่องกระตุ้นเตือนใช่ไหมเขายกตัวอย่างเรื่องอการตีเทนนิสผมจะยกตัวอย่างเรื่องนักกีฬาเตะตะก้อ คยสังเกตไหมครับเวลาเขาเวลาที่เขาทําคะแนนได้เนี่ยเขาจะสัมผัสมือกันเฮ้นะครับนั่นนะครับคือเครื่องกระตุ้นเตือนสมองนะครับเวลาเขาจับมือกันเฮ้สมองมันจะสั่งงานแล้วว่าเนี่ยความสามารถเนี้ยฉันจําไม่ได้แล้วถ้าทําแบบนี้อีกปุ๊บฉันจะทําคะแนนได้นะครับเวลาเขาแพ้เขาก็กระตุ้นเตือนครับนี่เราจะกระตุ้นเตือนในสิ่งที่ฉันเคยทําคะแนนมาได้นะครับกระตุ้นกันอีกจับมือสัมผัสกันเนี่ยนักกีฬาตะก้อจึงชอบสัมผัสมือกัน นะครับต่อมาครับ1-2ให้ความสนใจข้อได้จริงที่ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณให้ความสนใจจะเป็นสิ่งที่คุณมุ่งมั่นที่จะไขว่คว้ามาครอบครองอย่าปฏิบัติการด้วยความรู้สึกกลัวจำไว้ว่าทุกการต่อสู้ที่สำคัญจะต้องเริ่มขึ้นจากภายใน,ในใจิตใจก่อนถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุณมีความพร้อมทางน้าในใจ,ใจิตใจและอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุด จงอย่าเพิ่งปฏิบัติการใดๆเป็นอันขาดหากคุณสามารถชะลอการกระทำนั้นเอาไว้ได้นะครับก็อย่าเพิ่งทําการใดๆแต่ถ้าเกิดมีความมั่นใจแล้วก็จัดไปอย่าให้เสียต่อมา1.3สภาวะที่เหมาะสมนะครับสภาวะทางจิตใจที่เหมาะสมของคุณคือคุณจะต้องไม่นึกถึงแต่ตัวเองซึ่งจะทําได้ด้วยการมุ่งเน้นความสนใจไปที่เป้าหมายของคุณเท่านั้น มันจะทำให้คุณไม่สนใจกับสิ่งที่คุณกําลังเผชิญอยู่และช่วยคุณหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ไม่แน่ใจเกี่ยวกับตนเองถ้าใจิตใจของคุณมุ่งมั่นอยู่ที่เป้าหมายความเป็นฉันหรือการนึกถึงแต่ตัวเองจะไม่เกิดขึ้นและคุณจะสามารถลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคุณได้โดยที่ไม่ต้องยั้งมือจงมุ่งเน้นความสนใจไปที่ผลลัพธ์เท่านั้นไม่ใช่ที่ตัวคุณต่อมาครับหนซักซ้อม ทางความคิดจงลองนึกถึงและรู้สึกดูว่าจะเป็นเช่นไรถ้าคุณสามารถทำผลงานได้ในระดับสุดยอดลองนึกดูครับจะเป็นยังไงครับถ้าเกิดเราสามารถทำผลงานที่สุดยอดโคตรเจ๋งโคตรครูลองนึกดูในแบบของเราอ่าซึ่งผลการวิจัยชีย้ให้เห็นว่าการซักซ้อมทางความคิดให้ผลได้ดีพอๆกับการฝึกปฏิบัติจริงๆเลยทีเดียว นะครับจงใช้ความนึกคิดของคุณวาดภาพที่สมบูรณ์แบบว่าคุณต้องการลงมือทำอย่างไรคุณจะดูดีแค่ไหนผู้อื่นจะมีปฏิกิริยาเช่นไรพวกเขามองเห็นคุณเป็นเช่นไรจงสร้างมโนภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วนว่าคุณต้องการจะให้เป็นอย่างไรในโลกแห่งความจริง คุณจะต้องมองเห็นตัวคุณประสบความสําเร็จในความคิดก่อนที่คุณจะสามารถมองเห็นมันด้วยตาของคุณเองอืมต่อมาข้อสุดท้ายมีแผนสํารองพร้อมอยู่เสมอมันไม่เพียงแต่จะทําให้คุณมีมุมมองที่หลากหลายขึ้นเท่านั้นแต่คุณจะเพิ่มโอกาสของความสําเร็จได้อีกด้วยแต่ข้อควรระวังก็คือคุณต้องไม่ด่วนตัดสินว่าแผนดั้งเดิมจะไม่ประสบความสําเร็จ เพราะฉะนั้นจงใช้แผนสำรองในกรณีที่แผนดังเดิมหมดโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้นในการทำสงครามของกองทัพพวกเขาจะมีแผนสำรองไว้ให้การเดินหน้าต่อได้เสมอในกรณีที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นจงไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณยังคงเดินหน้าต่อไปได้เสมอถ้าคุณมีการเตรียมตัวที่พร้อมนะส่วนที่2การต่อสู้ ใช้หลักจิตวิทยาเพื่อเป็นฝ่ายได้เปรียบอ่านดีอ่านจังอ่านให้ฟังเพลินๆสนใจสนรับสรุนในรายการเบอร์โทรอยู่ดีสคริปชั่นด้านลา่างในใจนะจ๊ะนะครับถ้าปลาฉลามกับสิงโตต่อสู้กันอะไรจะชนะแน่นอนครับว่าต้องขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เป็นพื้นที่ต่อสู้ถ้าเป็นไปได้ จงสร้างความได้เปรียบจากการต่อสู้ในสถานที่ซึ่งเป็นถิ่นของเราเองคุณจะรู้สึกอบอุ่นใจมากและคู่ต่อสู้ของคุณจะรู้สึกอึดอัดมากขึ้นในสภาพแวดล้อมที่คุณคุ้นเคยดังนั้นถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณใช้เวลาเตรียมตัวล่วงหน้าในสถานที่ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเพื่อที่คุณจะได้สร้างความคุ้นเคยกับสังเวียนรบของคุณ2.2 การผลักดันทางสังคมเป็นสิ่งเราที่เกิดขึ้นเมื่อมีคนอื่นมองดูอยู่และพวกเขาสามารถประเมินผลงานของเราได้การวิจัยชี้ใเห็นว่าสิ่งเราประเภทนี้จะทำผลงานของเราได้ดีขึ้นถ้างานนั้นเป็นงานที่ง่ายแต่จะทำให้ผลงานของเราแย่ลงถ้างานนั้นเป็นงานที่ยากผลการวิจัยยังชี้ให้เห็นอีกว่าเมื่อคุณมีความชำนาญในการทำงานบางอย่างไม่ว่าจะเป็นงานที่ยากหรืองานที่ง่ายก็ตามการมีคนเฝ้าดู จะช่วยให้ผลงานของคุณดีขึ้นแต่เมื่อคุณไม่มีความชำนาญและขาดความมั่นใจผลงานของคุณก็จะแย่ลงถ้ามีคนมาคอยเฝ้าดูด้วยเหตุนี้เมื่อคุณต้องแข่งขันกับคนที่ช่อมชองมากกว่าคุณนะครับพยายามอยากให้มีผู้อื่นอยู่ด้วยในทางกลับกันถ้าคุณมีความสามารถมากกว่าคู่ต่อสู้ของคุณก็จงจัดแจงให้มีผู้คนมาเฝ้าดูการแข่งขันครั้งนั้น เพราะมันจะช่วยทำให้คุณทำได้ดียิ่งขึ้นและคู่ต่อสู้ของคุณจะทำได้แย่ลงนะครับนั่นเองแรงผลักด,ดันทางสังคมนะันักฟุตบอลต้องมีกองเชียร์นะครับผมต่อมาข้อ2.3ผมขออ้างถึงคำพูดของซุนวูนักรบและนักวางแผนยุทธศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่กล่าวไว้ว่าเมื่อใด ที่เป็นไปได้จงทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดและโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ล่วงหน้าคนลวงและการสร้างความประหลาดใจเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้ศัตรูเกิดความสับสนการรบที่ไรายรูปแบบที่แน่ชัดจะทำให้ศัตรูคู่ต่อสู้ของคุณต้องเพลียพล้ำและเมื่อนั้นเองจะเป็นช่วงเวลาที่คุณควรบุกเข้าโจมตีอย่างหนักหน่วงที่สุดเมื่อสมาธิหดหายเป้าหมายของศัตรูย่อมไม่ชัดเจนทำให้คุณมีทางเลือกมากกว่าเมื่อคุณเป็นฝ่ายลูกกอน การลุกจะมีลักษณะที่เคลื่อนไหวในขณะที่การป้องกันตัวจะหยุดนิ่งขณะที่คุณลุกจงอย่าได้รามือคุณต้องทําให้จิตใจของศัตรูเหนื่อยล้าการโจมตีอย่างต่อเนื่องจะทําให้อีกฝ่ายหมดเรี่ยวแรงทั้งร่างกายและทางจิตใจในที่สุดทบทวนกลวิธีต่างๆสร้างความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าถินทุกครั้งที่มีโอกาส จัดแจงให้มีคนมาร่วมชมการแข่งขันเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถเหนือกว่าคู่แข่งขันเมื่อใดที่คุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจจงแข่งขันโดยไม่มีคนคอยเฝ้าดูจงสร้างเครื่องกระตุ้นเตือนถึงความสำเร็จแล้วใช้มันทุกครั้งเมื่อคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่าทำอะไรก็ตามด้วยความกลัวจงมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายไม่ใช่ที่ตัวคุณซักซ้อมทางความคิด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการมีแผนสำรองพร้อมอยู่เสมอถ้ากลยุทธ์ทีของคุณใช้ไม่ได้ผลขอให้มั่นใจว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนไปใช้แผนใหม่ได้อย่างง่ายดายแผน B นะครับคนมีแผน B ไว้อยู่เสมอเนีครบับข้อสุดท้ายจงทําในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดและไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวล่วงหน้าการกระทําที่ไร้รูปแบบจะทําให้คู่แข่งของคุณเพียพรมนะครบับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับเคล็ดลับทางจิตวิทยานะครับการเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานการนัดออกเดทหรือการเล่นเกมอะไรก็ตามแต่นะครับก็คือต้องสร้างความได้เปรียบนะครับสร้างจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะครับในเมื่อจิตใจของเราเข้มแข็งการชนะที่เราคาดหวังไว้มันก็ไม่ได้ยากเขาบอกว่าเรา จะต่อสู้เนี่ยมันต้องเริ่มจากข้างในก่อนจ,จิตใจต้องต่อสู้กับจิตใจของเราให้ได้ก่อนชนะก่อนนะครับแล้วข้างนอกมันก็จะชนะเองเนะ่แล้วก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดเรามั่นใจมากก็จงหาสิ่งเรามาช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราศัตรูของเราคงก็จะใจฟอนะครับถ้าเราตีได้เราก็ตีจนให้เขาล้มไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถ ฟังวนซ้ำอีกรอบได้นะครับก็ประมาณนี้อขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงน,นี้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุสนรายการเบอร์โทรก็อยู่ดีสคริปชันด้านล่างนะครับเป็นเบอร์พร้อมเพย์โอนมาได้นะครับผมก็จะทำงินส่วนนี้นะครับไปให้กับน้องๆที่มาช่วยอ่านหนังสือในเล่มหน้านูาน่นแหละครับเล่มหน้าจะเป็นเรื่องอพ่อรวยสอนลูกนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเข้ามาอ่านให้ฟังแล้วก็ในอีพีนี้ก็จะมีอยู่40ตอนนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงอีพีที่22แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังครับถ้าคล มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันอีพีหน้านะครับผมสวัสดีครับอ่านดีอ่านจังอ่านให้ฟังเพลินๆสนใจสนับสนุนรายการเบอร์โทรอยู่ดีสคริปชั่นด้านล่างในเจนะจ๊ะ,นะจะ